ครับผมครับผมทราบครับตามนี้ ถามว่า มันอธิบายซิคำว่าหัวใจเต้นไม่ปกติมันรู้สึกยังไงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ รู้สึกไหม
ก็ไม่รู้สึกอะไรครับเพราะทานยาอยู่ครับ
อืม ยาคุมอยู่
ต้องต้องทานยาตลอดละลายริ่มเลือดไม่ให้มันเป็นริ่มเพื่อไปอุดตันทำให้เราเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ละลายให้มันให้มัน ไม่หนืดนะครับ
อ่าโอเคเข้าใจ
แต่ถ้ายาคุมไม่อยู่มันก็จะไหลออกมา
ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วคือทานยาตลอดนะ
แล้วก็ควบคุมการเต้นให้มันอย่าเร็วนักอย่าช้านัก
คำถามมีว่า ถ้าเราไม่ทานยา อะไรเกิดขึ้นในตัวเรา
มันก็อาจจะเป็นริ่มเลือดอุดตันทำให้
อย่าอาจจะตรงนี้อาจจะไม่ได้
ก็เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้
เฮ้ยนี่มันอนาคตไม่ใช่แน่นอน ในขณะที่สมมติว่าจะต้องทานยาวันละสามเวลา ใช่ไหมครับ
เช้าเย็นครับ
เช้าเย็นก่อนนอนโอเคนะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเช้าเราไม่ทาน ตามระบุนั้นนะฮะ
ครับ
สองสามชั่วโมงถัดมา รู้สึกเป็นไงหัวใจ
ก็ก็ทานตลอดไม่รู้
แน่ไหมแปลว่า เราไม่เคยคำว่าเรา
ครับ
ไม่เคยที่จะ ตั้งข้อสังเกตเลย ว่าระหว่างทานกับไม่ทาน
ครับ
แปลว่าเชื่อหมอตลอด
ครับ
ใช่นะฮะ
ครับ
เราเชื่อหมอเชื่อยามาตลอด
ครับ เพราะจากจับชีพจรนี่มันบางทีมันมีเต้นเร็วขึ้นบางทีมันก็หยุด
ก็เพราะเช่นนั้นแหละถึงถามว่าตัวเราต้องรู้สึกก่อน
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ถ้าเราไม่รู้สึกเช็คตัวเราเลยที่ผมว่าถ้าไม่ทาน รู้สึกเป็นเช่นไร แปลว่าไม่เคยจับสังเกตเลย
ใช่แต่มีบางครั้งบางวันบางมื้อลืมครับแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรก็เป็นเหมือนที่เคยเป็น
ไหนมาพอ
ครับ
ไหนก็แค่นั้นเองถ้ามันลืม
ใช่
มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร
ครับ
สรุป แล้วจะทานไปทำไมวะ คิดอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า
ก็ ก็ไม่อยากทาน
ถ้าไม่อยากทานฟังให้ดีนะครับเราต้องหยุดสักหนึ่งมื้อเป็นไง เช้าเราไม่ทาน รอเย็นดูสิ ช่วงก่อนเช้าไปถึงเย็นมันจะเป็นอะไรไหมร่างกายเรา ใช้ชีวิตตามปกติดูสิเราต้องทดสอบตัวเองมันเป็นงานสถิติของตัวเอง
ครับ
จะได้ไม่เชื่อใครทั้งหมด
ครับ
จะเชื่อใครก็ตามทีสุดท้ายเผาทุกราย
ครับ
ชัดไหมครับ
ครับ
เราอย่าไปวิตกอกกระเพื่อมว่าถ้าหากไม่ทานอนาคตเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ ถ้าถามผมนะมันยิ่งเร่งด้วย ให้เกิดภาวะนั้นขึ้นมา
ครับ
มันยิ่งเร่งด้วย เพราะอะไร ยานะมันคือเคมี เคมีมันมีศักยภาพในส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
มันไม่ใช่มารักษาชีวะ
ครับ
อย่าไปสรุปว่าเคมีจะมารักษาชีวะนะ
ครับ
ชีวะคือชีวิตทั้งพืชและสัตว์
ครับ
ย้ำ
ครับ
อย่าไปสรุปว่าเคมีจะรักษาชีวะ
ครับ
สรุปซะว่าเคมีคือทำลายชีวะแน่นอน
อืม
หมอเขาเรียนรู้ด้านนั้นมา สรีระต่างๆนานาสารพัดรู้ เขาให้ยามาดื่มกินก็เป็นองค์ประกอบหรือปัจจัยร่วมในการที่ให้เขาประกอบสมาชีพชอบในอาชีพของเขา ผลจากสิ่งนั้นมามันเป็นอะไรขึ้นมาเขาไม่ตามมารับผิดชอบบ้านเราหรอก เขาก็พูดว่าถ้าไม่กินนะจะเป็นนู่นนี่นั่นกับสารพัดแล้วครับ ถ้าเป็นช่างยนต์ผมเหมือนกันถ้าผมเป็นช่าง ถ้าไม่เปลี่ยนสิ่งนี้นะเดี๋ยวไปตายกลางทางยุ่งเลยเห็นไหมคนขับรถ คิดไม่ออก ก็ต้องเปลี่ยนตามช่างที่เขาระบุ
ครับ
เราไม่รู้ตัวเองก็ไปเชื่อหมอก็เหมือนกัน
ครับ
แต่เรามีสิทธิโดยชอบธรรมจะรู้ชีวิตการใช้ชีวิตของเราเป็นเช่นไร ยืนยันคำเดิมว่า เชื่อเขาทั้งหมด
ครับ
คนที่เชื่อเขาทั้งหมดถามว่ามีชีวิตอยู่แล้วสักคนไหมเนี่ย
มันไม่มีทางเลือกยังไง
ไม่ได้ เนี่ยฮะ ก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงตรงนี้ด้วยนี่มันชีวิตของเรา
ครับ
นะก็ลองไม่กินสักหนึ่งมื้อไปเป็นไง เย็นมาก็ไม่เห็นจะเป็นไรเย็นไม่กินอีกเป็นไงถึงเช้าเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหมครับ เราต้องเฝ้ามองใช่ไหมอาการเป็นเช่นไร
ครับ
ร่างกายเราถ้าเราไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ ชีวิตเราก็ให้กับเขาหมด เขาคุมชีวิตเรา จะให้เขามาควบคุมชีวิตร่างกายเรางั้น
ครับ
ผมว่าหมดยุคแล้วนะ ถ้าหากเป็นฉันถามว่าอัตหิอัตโนนาโถไปที่ไหนวะวะ
ครับ
ตนต้องเข้าใจตัวเราเอง แล้วจึงจะพึ่งตัวเองได้
ครับ
สมบูรณ์และบริบูรณ์ตามนัยยะของพระพุทธศาสนาสอนไว้เป็นเช่นนั้นจบข่าวไหมเนี่ย
ครับ
เนาะเออก็เข้าใจแค่นั้นเองเอาละผ่านไป มาถึงตรงนี้สังเกตนะครับผมเวลาผมจับตัวเลยครับมันจะหายใจโล่งบอกให้รู้โล่งก่อน
ครับ
ไอ้หัวใจที่ท่านว่าเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ มันจะปรับให้เองครับ หัวใจเต้นไม่ผิดจังหวะ ถามว่าผิดจังหวะเป็นยังไง เจ้าตัวเจ้าของหัวใจก็บอกไม่ถูก แต่ว่าเธอ มันจะรู้สึกเองว่าผมจับไปเนี่ยจะรู้สึกเอง
มันรู้สึกบางครั้งบางครั้งมันรู้ครับครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวพูดถึงอย่างอื่นไม่ใช่บังเอาเดี๋ยวนี้เลยต่อหน้าเนี่ยถ้าผมจับปุ๊บ
ครับ
พี่จะรู้สึกเอง
อ๋อครับครับ ครับ
โอเคคำตอบอยู่ที่พี่เองนะ
ครับผมครับผม
โอเคจบข่าว ไม่ต้องบางทีแล้วเอามันเดี๋ยวนี้แหละเออ อ่าสังเกตเราเองเดี๋ยวนี้หายใจลึกครับ อืมน่า เราเรียกว่าอยู่กับตัวเองโยนิโสมนสิการทั้งกายใจที่ใจ นะ มันต้องเป็นคนเช่นนั้นมันถึงจะรู้ว่าเออ อืม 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 อย่าลืมหายใจเอง กลกันกลไกการหายใจกับหัวใจมันทำงานสัมพันธ์กัน
ครับผม
ถ้าเวลาหลับมันเป็นอัตโนมัติเวลาตื่นก็ เราควบคุมของเราได้เดินเร็วก็มีปัญหาเรื่องของหัวใจเต้นเร็วกับหายใจต้องต้องเชื่อมโยงด้วย เดินเร็วทำงานหนัก ใช่ไหมต้องเข้าใจ ถ้าเราสังเกตให้ดีซะร่างกายมันจะบอก เราเองโดยความรู้สึกของเราเองนะครับ
ครับ
วิทยาศาสตร์ทุกสาขาเขาจะปฏิเสธความรู้สึก แต่ทางธรรมชาติ จำเป็นมากต้องรับรู้ด้านความรู้สึก
ครับ
อืม มันคนละศาสตร์กันของเขาวิทยาศาสตร์ของเรามัน จิตศาสตร์ หรือพุทธศาสตร์ก็ไม่ผิดนะครับ
ครับ
แต่ถูกที่สุดคือเรื่องของจิตศาสตร์โอเคไหมอ่า
ครับ
หายใจ จิตรักษากายเนี่ยตัวนี้ใช่ละ แต่ถามว่าใครล่ะเป็นคนที่พัฒนาจิตถึงขั้นที่บริสุทธิ์นำมาใช้ได้เพื่อจะรักษากายกายของใครใครก็ตามใช่ไหมใครหรือคนนั้นน่ะ ยืนอยู่ต่อหน้านี่ใช่ไหมลุงหงอกที่ว่าถ้าใช่ก็ต้องรู้เองใช่ไหมครับ
ครับ
จะไม่เชื่อใครถ้าไม่เชื่อตัวเอง <laughs> อ่าชัดเจนครับ เรื่องนี้ชัดที่สุด อธิบายได้ชัดที่สุด มาถึงนาทีอธิบายชัดที่สุดแล้ว ค่อยๆหายใจ เอาตัวตามผมมานิดนึงอ่าโทษครับ อืมเดี๋ยวหายใจเป็นส่วนธรรมดา แต่มันจะโล่งมากกว่าเดิมแน่นอน น่า โทษครับ อืม อึ๊บ แค่นี้ก็โอ้โหเลยล่ะ ถามว่า รู้สึกเป็นเช่นไรถามความรู้สึกเลย
ก็สบายสบายอะครับ
จากเดิมเป็นเช่นนั้น เวลาผมช่วยได้เป็นเช่นนี้ ผลปรากฏว่ารู้สึกสบาย
ก็เหมือนกระปรี้กระเปร่ากว่า
อ่าถูกต้องครับ
ครับ
ไม่ต้องไปกินยาไหนเลย ไม่ต้องไปกินยาบำรุงไหนเลย
เพราะว่ามานี่ผมจะเพลียๆครับ
ฮะ อาการเพลียที่ว่านั้น
พอตื่นมาก็นอนเยอะครับแต่ก็เพลีย
ฟังอาการเพลียที่ว่านั้น บัดนี้อาการที่ว่านั้นได้ถูกทำลายไปหรือยัง
ก็ไม่มีครับ
แปลว่า
ก็สบายสบาย
ได้รับสิ่งนี้เข้าไปในร่างกายแล้วต่อไปคำตอบสุดท้ายคือ
ก็โล่งๆดี
ฟังฟัง คำตอบสุดท้ายคือคืนนี้ไปนอนพรุ่งนี้เช้าเป็นคำตอบที่สมบูรณ์ที่สุด ชัดไหมครับ อะไรถ้าไม่ใช่งานสถิติที่ว่าเนี่ย
หยุดยาเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นผม
ครับ
ผมจะให้คนที่เขาให้เรากินเนี่ยกินลองดูก่อนได้ไหมครับท่าน สองเอาไปคืนเขา
ครับ
จะมาถามผมว่าหยุดยาเลยไหมผมไม่ใช่หมอผมไม่วินิจฉัยตรงนั้น
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ยาที่กินเนี่ยบอกให้รู้เลยว่า นั่นแหละครับเป็นตัวแรกให้ เส้นเลือดเส้นเลือดแตกเร็วขึ้น
อืมครับ
อ่า อธิบายได้ด้วย เพราะมีคำว่าสลายริ่มเลือด นะ จะมีลงท้ายคำว่า ลินลินนะฮะ กลุ่มเพนิซิลลิน จะบอกให้ทราบไว้ นะ สลายริ่มเลือดหรือทำเลือดคนให้เป็นเลือดใส พอเลือดใสหัวใจทำงานเร็วแรง high pressure เกิด
ครับ
ความดันสูง
อืม
เส้นเลือดซึ่งมันจะบอบบางด้วย ชัว
ครับ
ต่อมาก็มีอันหนึ่งออกมา heart stroke นั่นแหละครับ
ครับ
น่า เห็นไหมฮะทันที ที่กินนั่นนะครับเป็นต้นเหตุ ผมไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นอน
อืม ครับ
ถ้าใครบอกว่ากินเข้าไปแล้วมันไม่ใช่เหตุเอามาด้วยสามกระสอบเอาปากด้วยจับยัดให้ดูที่ว่านั่นนะ ดูสิมันจะแน่แค่ไหนอย่า อย่าไปบอกว่าอย่ามีข้อแม้นะครับ
ครับ
มีข้อแม้ไม่จบนะ
ครับ
ใช่ไหมครับของจริงไม่ต้องมีข้อแม้ ชัดไหมครับ
ครับ
ผมว่าผมชัดที่สุดนะ
<laughs> ครับ
แล้วผมพูดอยู่ที่สถานที่ที่ พระมหาเจดีย์นครปฐมเนี่ย
ครับ แต่นี้โล่งเลยครับมองเมืองโล่งเลยครับ
ชัดไหมครับ นี่แหละคือพลังงานที่บริสุทธิ์ เวลานั่งอยู่ตอนที่ผมทำมือรับได้ไหมครับ
ก็ มันก็ยิบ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 ครับ
ถูกต้อง
แล้วหลับไปก็เหมือนเลี่ยมเทียน สว่างสว่าง
อ่า นั่นแหละคือสิ่งที่ท่านได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็หลังจากนั้นมาจับดูก็ว่าชีพจรมันเต้นแรงขึ้น
ถูกต้องครับมันจะพีคขึ้นไปหน่อยนะครับใช่ถูกต้องครับเสร็จแล้วมันลงมา smooth เองครับ
ครับ
มันจะปรับขึ้นให้เอง
ครับ
ครับเป็นมหัศจรรย์มาก
ครับ
พยายามเก็ตพยายามหนีบเอาไว้ความรู้สึกเช่นที่ว่านั้นนั่งตรงนั้น กับความรู้สึกตรงนี้
ครับ
คีบไว้ดีๆครับท่าน
ครับ
แล้วก็จะได้ทิ้งคำว่าเคมีสักทีหนึ่งชีวิตเนี้ย จะไปผูกติดอะไรกันนักกันหนากับเคมีที่ว่านั่น
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม มันถึงยุคที่จะ เปลี่ยน
ครับ
ครับ และผมก็เชื่อมั่นส่วนตัวผมออกมาเพื่อที่จะ แชร์ความเข้าใจให้กับกันและกัน ผมไม่เคยหวงสิ่งเหล่านี้
ครับ
รับรองผมไม่มีเหน็ดเหนื่อยหรอก ทั้งวันทั้งคืนผมจะยืนอธิบายให้ดูเรื่องนี้
ครับ
คนที่นั่งต่างหากที่จะเหน็ดเหนื่อยก่อนผม
ครับ
<laughs> นี่ถ้าผมมีไฟลอยแล้วผมจะไปได้
ครับ
เอ
ครับผม
อบอกให้ทราบไว้นะ
แต่รู้สึกมันสดใสดีกว่าเมื่อกี้ครับ
เห็นนะ ถูกต้อง
มองภาพท่านสะดวกชัดดีอะไร
แน่ใจ
แน่ใจครับเพราะตอนแรกผมมานี่สลืมสลือสลือหน่อย
โอเค
ๆครับ
นี่คือสิ่งที่ได้ณวันนี้สถานที่นี้เนาะ
ครับ
ต้องขอบคุณสิ่งแวดล้อมทั้งหมดแหละ
ครับผม
จึงมาบรรจบพบกัน
ครับผม
อย่าคิดว่าผมจะเคลื่อนที่มาง่ายนะบอกว่า
ครับ
<laughs> อย่าคิดว่าง่ายนะครับ
เป็นบุญผมนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญของทุกคนทุกท่านในแผ่นดินนี้ก็แล้วกันผมจะภาวนาตัวไปเช่นนั้น
ครับผม
เป็นบุญของทุกคนทุกท่าน
ครับ
ย้ำทั้งพืชและสัตว์ อ่า อ่า
ครับ
เป็นบุญของพืชและสัตว์ มนุษย์
ครับ
แล้วเทวดาด้วยเทพพรหมต่างหาก
ครับผม
ดูซิภาษาผม แปลว่ามันต้องเข้าสู่มิติที่สี่ได้สบายๆแล้ว
ครับ
จึงพูดได้เช่นนี้ว่า มิติที่สามคือจิต ที่พูดมาตอนไหนมา
ครับ
ต้องจับแม่นนะฮะมิติแรกคือกาย สองคือความคิดคือใจ
ใจ
สามคือ
จิต
จิตนี่โหเป็นสิ่งที่
แล้วก็พลัง
ไม่ใช่จิตนี่เป็นสิ่งที่ศึกษายากมาก
ครับ
ไม่เป็นจิตหลอน <laughs> จิตหลอน
ครับ
จิตวิปริต มันต้องมีแกนของปัญญาครับจึงจะประคับประคองได้
ครับผม
จึงจะทะลุเป้าถึงบอกว่าเป็นเรื่องของจิตที่บริสุทธิ์ได้
ครับ
เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์จริงๆเป็นหน้าที่ของผมจะต้องบอกกันทุกๆคน ผ่านภาษาพ่อขุนรามคำแหง ผ่านอากัปกิริยาคนหัวงอกซึ่งมีเอกลักษณ์สัญลักษณ์อัตลักษณ์
ครับ
ลุงหงอกสุขภาพอนาคต
ครับ
ในเฟซเนาะ
ครับ
ถ้าหากว่า พยายามติดตาม
ครับ
ถ้าสนใจใฝ่รู้ก็มีบุคลากรที่ให้สิ่งพวกนี้
ครับ
ติดตัวติดตาม
ครับ
มันจะง่ายในการที่จะศึกษากันโอเคไหม
ครับ โอเคครับ
ยังมีอีกครับผมให้ของแถมร่างกายให้กำลังไปอีกนะครับเอาละ
ครับผม
โปรดสังเกต นะ เรามาเพื่อให้กันโดยโดยไม่ใช่ของซื้อของขายนี่หรอกไหม เออผมก็ไม่ได้มาขายของอะไรนะอืม เราไม่ต้องมีเวลาเร่งรัดกันเท่าไหร่อืม เห็นไหม โอ้โทษครับ
ครับผม
โปรดสังเกต ผู้ฟังและผู้เห็นคือผู้ได้ ผู้เข้าใจเป็นผู้ที่จะมีโอกาสเข้าถึง โทษครับ
ครับผม
อึ๊บนี่ นะ จะต่างกันเยอะเลยแล้วครับพลัง
ใช่ครับ
เยอะแยะ
เมื่อกี้นี้นั่นบนศีรษะเลยครับ
โทษครับ ครับ ใช่ไหม อธิบายเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
ก็สว่างหมดเลยครับใส ใจสบายเย็นครับ
แล้วก็ ไปบรรจุตัวเองเป็น Fan Page เขาซะ
ครับ
จะได้ อธิบายในสิ่งที่รับได้เนี่ยผ่าน
ครับ
Fan Page ให้ทุกคนได้รู้ได้เข้าใจในสิ่งเหล่านี้
ครับ
อย่าไปหวงสิ่งที่เป็นอานิสงส์
ครับ
ผมต้องการจะไปรักษาคนไทยทั้งหลายอยู่ที่ต่างประเทศด้วย
ครับ
เพราะว่าคนเหล่านั้นออกจากบ้านไปทำมาหากิน เพื่อเก็บหอมรอมริบ แต่สุขภาพไม่ดี จ่ายเขาหมดเกลี้ยง ไม่เหลือเลย
ครับ ครับ
เอาสงสารครับ
ครับ
ผมต้องรีบไปช่วยเขา
ครับ
หาวิธีจะเป็นอเมริกายุโรปไหนเนี่ยก็ได้
ครับ
หาวิธีต้องไปช่วยเขา
ครับ
มันถึงเวลาต้องช่วยกัน
คนคนเจ็บป่วยเยอะแยะ
มากมายมาก
ครับ
ถูก การแพทย์แผนฝรั่ง หรือแพทย์แผนตะวันตก ครอบงำมาตลอดอย่างน้อยสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเต็มๆ
ครับ
คนในประเทศไทย
ครับ
ออกกฎหมายบังคับ
อืมใช่ครับ
ต้นไม้ใบหญ้าที่เคยเป็นอาหารสมุนไพรบ้านเรา เช่น ต้มไก่ใส่กัญชาใบชาเนี่ย โหอร่อยจะตายไป จริงๆมันต้องให้ปลูกกันให้ปลูกด้วยนะครับ ครอบครัวละหนึ่งต้น เอาไว้เป็น อาหาร
ครับ
นะ ไม่ใช่มาสูบนะ ใส่แกงใส่เนื้อ มันทำได้หมด
ครับ
เห็นไหม
ครับใช่
ตะวันตกเขาบังคับ ให้ประเทศด้อยพัฒนาอย่างเรา ออกกฎหมายห้ามใช้สิ่งนั้นเขาก็ขายเคมีทุกวันยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นทาสต่อสิครับนี่เห็นไหม นี่จะเป็นจะเป็นแฟนผม Fan Page
ครับ
ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวผมใช้มือถือถ่ายเอาไว้จะได้เปิดดู
ติดตามครับ เออมือถือถ่ายทิ้งเอาไว้ดีมากครับโอเคไหมจบข่าวไหม
ครับ ครับผม ครับ
นั่น
ในส่วนนี้ผมจะต้องมาตามเพื่อรักษาซ้ำอีกไหมครับ
เออผมว่านะที่แห่งนี้จะมีการมาบรรยายให้ผมก็พยายามจะว่าเดือนละครั้งหรือสองครั้งนั่นแหละ
ครับผม
ขอเริ่มต้นเดือนละครั้งก่อน
ครับผม
มันกำลังมีการจัดสรรว่าก็ต้องในลักษณะที่มันขึ้นอยู่กับท่านทั้งหลายนะ จะต้องออกความเห็น ไปยังผู้บริหารวัดวาราม จะเป็นท่านเจ้าคุณก็ตามที
ครับ
ว่าการบรรยายของผมเนี่ยมันได้อะไรมันได้อะไรในเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหมฮะ
ดีมากดีมากครับ
จับคอนเซ็ปต์ให้ได้
จับครับดีมาก
ครับ
เข้าใจครับ
อ่า แล้วก็มาถึงสิ่งที่กำลังช่วยเวลานี้ ต้องรวบรวมสิ่งนั้น นำเสนอผู้บริหาร
ครับ
ให้ท่านได้พิจารณา ขยายผลให้กับคนจังหวัดนครปฐมและใกล้เคียงด้วย ดูสิครับความคิดผม
ครับ
ไม่ได้แคบนะนี่เอ้า
ผู้ให้
ครับ
ครับ
ใช่นะ
ครับ
มันต้องช่วยกันคนมีของดีนะวันนี้เก็บไว้คนเดียวไม่ได้แล้วครับ ผมว่าผมมีของดีและดีมากด้วย ผมอยู่คนเดียวไม่ได้เนาะ ต้องช่วยกันเรื่องนี้ อย่าไปกลัวว่าผมดังอะไรก็ห้ามผมไม่ได้หรอกเพราะความสามารถผมมันเยอะ โอเคนะ
ครับ
เอออยากจะให้ชุมชนประชาชนได้รับอานิสงส์
ครับ
ฐานะที่เป็นผู้